โควิด ยังอยู่ใกล้ตัวท่านมาก วันนี้รอบรู้สู้โควิด จะมาแนะนำให้ท่านอยู่กับโควิดอย่างปลอดภัยได้อย่างไร ขณะนี้ในกรุงเทพและปริมณฑลสามจังหวัดได้แก่ปทุมธานี นนทบุรี และสมุทรปราการ ยังมีการระบาดของโรคโควิดอย่าง รุนแรงเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม เพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ออกจากบ้าน ถ้าจะออกไปก็ต้องวางแผนว่าเราจะออกไปซื้ออะไรอย่างไร รีบไปรีบกลับ ไปอยู่ในสถานที่หนึ่งๆไม่ควรเกิน สิบห้า นาที ใส่หน้ากาก ตลอดเวลา ล้างมือทุกโอกาสที่มี เราไปที่ที่ใดก็ตามเนี่ยถ้าสถานที่เนี้ยเขาไม่จัดระยะห่างไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นก็จะขอร้องให้เจ้าของสถานที่ทุกที่นะ จัดระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า เมตร ในร้านอาหารก็ต้องมีฉากกั้น ถ้านั่งต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร ระหว่างคนนั่งกิน จะต้องมีการสแกนไทยชนะ อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องทำให้ขึ้นใจเสมอๆ สำหรับช่วงนี้เนี่ยโรงเรียนใกล้เปิด เด็กที่จะไปโรงเรียนเนี่ยพ่อแม่ก็จะเป็นห่วงว่า จะติดโควิดที่โรงเรียนหรือเปล่า ก็อยากจะขอร้องให้ทุกโรงเรียน ท่านจะต้องทำสุขาภิบาลโรงเรียนให้ดี ตั้งแต่สุขาภิบาลสถานที่ สุขาภิบาลอาหาร คือความสะอาด ความเป็นอนามัย กรมอนามัยมี เกณฑ์วัดและการประเมินว่าโรงเรียนเนี่ยอยู่ใน ลักษณะที่ปลอดภัย และไม่ก่อให้เกิดการระบาดโรคอย่างไร เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกโรงเรียนเนี่ย ได้ทำการประเมินเกณฑ์เหล่านั้น ถ้าประเมินไม่ผ่านท่านจะต้องไปแก้ให้ผ่านเกณฑ์ ครูที่ทำการสอนเด็ก และดูแลเด็กทุกคน ต้องผ่านการฉีดวัคซีนโควิดแล้วทุกคน สองเข็ม มิฉะนั้นแล้วจะไม่ปลอดภัยสำหรับลูกหลาน ก็ขอว่าช่วงนี้นะ ไม่จำเป็นก็อย่าไปตามตลาดสดที่หลังคาต่ำ คนที่อยู่ทำงานในแคมป์คนงานก็ไม่ควรออกไปจากแคมป์ การไปโรงแรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องดูว่าที่นั่นเนี่ยมีการฉีดวัคซีนคนทั้งหมดแล้วหรือยัง ตอนนี้โควิดอยู่ใกล้ตัวท่านมากนะฮะ ท่านต้องระวังดูแลตัวเองและลูกหลานให้ดี ขอให้ทุกคนโชคดี แคล้วคลาดปลอดภัย สวัสดีครับ